ฟอร์มกอเนาะ
ใช่ครับ
นี่น้องจะไปอยู่ที่อัพนะคะ
นี่คืออันดับ ใช่ครับ
นี่ค่ะเพื่อนๆอันดับเจ็ดของ
อันนี้ สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาทนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ วันนี้เราก็จะมาที่ร้านลานไม้นะคะ เราจะมาดูอโกนิมานที่ร้านลานไม้บุรีรัมย์นะคะสิบอันดับ ที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปถามพ่อค้ากันเลย สวัสดีค่ะน้องมาร์ค
สวัสดีครับผม
ค่ะ เดี๋ยวจะมาขอชมสิบอันดับอโกนิมาที่ขายดีที่สุดในร้านเนาะ
ใช่ครับ ไปดูอันดับที่สิบกันเลยดีกว่านะครับอันดับที่สิบนี้จะเป็นสองอย่างนะครับ
จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สิบเนาะ ค่ะ
อันดับที่สิบจะเป็น
จะเป็นแทนแทน
อัญมณีขาวและอัญมณีแดงฟอร์มกอเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ จะเป็นอัญมณีขาวแดงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ใช่ครับ
ฟอร์มกอเนาะ
ใช่ครับ
นี่น้องจะอยู่ที่อันดับที่สิบของร้านนะคะ
นี่คืออันดับที่สิบ ใช่ครับ
นี่ค่ะ อันนี้น้องไปอยู่ที่กระถางเท่าไหร่คะ
กระถางละเก้าสิบบาทนะครับ
เก้าสิบบาทอ๋อค่ะ
นี่คืออันดับที่สิบนะครับ
อัญมณีขาวแดงนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ
ใช่ครับ
เอาไปคู่กันเลย อันดับที่สิบของเรา
ใช่ครับอันนี้มันจะเป็นไม้คู่กันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ต่อมานะครับ
ต่อไป อันดับที่เก้าค่ะ
อันดับที่เก้าก็จะเป็น แดงมงคล
อ๋อค่ะ แดงมงคลนะคะเพื่อนๆนี่
อันดับที่เก้านี้จะเป็นแดงมงคล
อันดับที่เก้า
ใช่ครับ
แดงมงคลค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่ น้องแดงมงคลอยู่ที่อันดับที่เก้านะคะเพื่อนๆโอเค
ใช่ครับ
ต่อไปอันดับที่แปดค่ะ
อันดับที่แปดนะครับอันดับที่แปดต่อมาก็จะเป็นทรัพย์มงคลนะครับ
อืมทรัพย์มงคลนะคะนี่
ใช่ครับ
น้องทรัพย์มงคล
ทรัพย์มงคล
อันดับที่แปดของเราอยู่ราคาเท่าไหร่คะกระถาง
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ โอเค ต่อไปค่ะ อันดับที่เจ็ด
ต่อมา อันดับที่เจ็ดนะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับ ลูกเศรษฐีไอ้
อ๋อ
ไอ้เศรษฐีเรียกทรัพย์ตรง
เศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะเพื่อนๆอันดับเจ็ดของเรา
อันนี้ ใช่ครับอันนี้ราคา
ราคาที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอืม
ครับผม อันดับที่เจ็ด
ต่อไปก็เป็นอันดับที่หกค่ะ
อันดับที่หกก็ต่อมานะครับจะเป็น ตัวนี้เลยครับหยกเศรษฐ
หยกเศรษฐี
ี
อ๋อค่ะ
ราคาสองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันดับที่เจ็ดของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงแล้วเนาะ อันดับที่หกต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ ต่อไปอันดับที่หกนะครับอันดับที่หกของเราก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ นี่ไอ้สิริพรเนี่ยครับอันดับ
อ๋อค่ะสิริพร อันดับที่หกนะคะ
ไอ้
เอาสีอัมพร
สี สีอัมพร สองร้อยแปดสิบบาทครับ
<laughs> เรียกผิดเรียกผิด ค่ะ เป็นสีอัมพรนะคะ อันดับที่หกนะคะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ต่อไปอันดับที่ห้าเลยค่ะน้องมา
อันดับที่ห้า นะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับอันดับที่ห้าจะเป็น นี่ลูกล่ำซำ
อืม ลูกล่ำซำนะคะอันดับห้าของเรานี่
ใช่ ราคาสามร้อยบาทนะครับ
สามร้อยบาทนะคะกระถางนี้ค่ะน้องอยู่อันดับที่ห้า นี่ค่ะ
ใช่ครับอันดับ
เพื่อนๆ อันดับที่สี่ค่ะ
อันที่สี่ อันดับที่สี่จะเป็นรวยลาภครับ
อ๋อจะเป็นรวยลาบนะคะเพื่อนๆอันดับที่สี่
ใช่ครับ นี่ครับสองร้อยแปดสิบบาท
นี่ค่ะจะเป็นฟอร์มกอนี่เอามาฟอร์มกอมาให้ดูนะคะ
เฮ้ยสามร้อยบาท
อันนี้สามร้อยบาทเนาะฟอร์มตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับ รวยลาภ
รวยลาบนะคะอันดับที่สี่
อันดับที่สี่
อันดับที่สามค่ะ
อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามก็จะเป็น
อันดับสามของเรา
นี่ครับ วีนัส
อ๋อวีนัสนะคะนี่
อืม
พี่จะชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ
ใช่
วีนัสนะคะอันดับสามกระถางละเท่าไหร่คะ
สามร้อย
สามร้อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันดับสามเรา
ผม
นี่ที่น้องวีนัสนะคะต่อไปอันดับสองค่ะ
อันดับสาม อันดับสอง อันดับสองของร้านก็จะเป็นนี่เลยครับเพชรราชา
โอ้เพชรราชานะคะนี่
ใช่ครับ
ก็จะมาแบบเขียวๆเลยค่ะเขียวๆขาว
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้สามร้อยบาท
ๆสามร้อยบาทค่ะเพชรราชานะคะ
ผม
อ่าต่อไปค่ะ
อันดับที่หนึ่งจะเป็นมรดกโลกครับ
โอ้ค่ะ ของเรานี่
สามร้อยห้าสิบบาทครับผม
น้องเขียวขาวเราก็ติดอันดับหนึ่งนะคะท็อป
ใช่ครับ
ในร้าน นี่ค่ะ
มรดกโลก
มรดกโลกนะคะกระถางเท่าไหร่คะมรดกโลก
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ ทักไลน์นะคะ
ได้ครับ
<laughs> ทักไลน์แคปหน้าจอหรือฟังไม่ทันก็ เอ่อโทรมาหาพ่อค้าโดยตรงได้ค่ะวันนี้ก็มาดูอันดับสิบอันดับของน้องมาร์คนะคะในร้านลานไม้นะคะเพื่อนๆเอ่อคลิปนี้ก็ให้น้องมาร์คฝากร้านอีกรอบนึงค่ะ
ได้ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับร้านลานไม้ตลาดต้นไม้บุรีรัมย์แล้วก็ช่องมือใหม่ลุยสวนนะครับฝากขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนและเข้ามาสอบถามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สอบถามได้นะครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ